เรา
เราซื้อมาเมื่อวานที่สุโขทัย50 บาท
ไม่รู้หรอก
เราไม่ให้หรอกของเราน่ะมันแพง
นี่พวกเธอครูการบอกว่าครูการจะทาสีสนามฟุตบอลใหม่ เพราะสนามฟุตบอลมันเก่าแล้ว ตอนเย็นหลังเลิกเรียนมีใครจะไปช่วยครูเขาทาสีบ้าง
ไม่ไปอ่ะเดี๋ยวมีนัดแข่งรถ
ไม่ไปอ่ะเราต้องเล่นเกม
เราก็ไม่ไปเหมือนกันเรามีนัดแฟนไว้
ไม่อ่ะเดี๋ยวเสื้อเราเปื้อน
เราต้องไปกับนายออฟเราไม่ไปหรอก
พวกเธอก็มัวแต่เล่นเกมแข่งรถกันอยู่นั่นแหละ ไม่รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ไม่มีน้ำใจกันซะเลย
ไม่เอาพวกเราไม่ชอบการทาสีอ่ะ
ใช่
ครับ และนี่ก็คือพฤติกรรมของเพื่อนพี่น้องของเราในตอนนี้นะครับ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้กลุ่มเยาวชนต้นกล้าอาสาทำดี คิดที่จะทำโครงงานคุณธรรมเรื่อง วัยรุ่นวัยใสใส่ใจจิตอาสาขึ้นมาครับ เนื่องจากพวกเราพบว่าในปัจจุบันเพื่อนพี่น้องของเราค่อนข้างขาดความมีน้ำใจ ขาดจิตอาสา ขาดความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น รวมถึงการใช้เวลาว่างในการทำกิจกรรมต่างๆ ที่ไม่เกิดประโยชน์ ซึ่งปัญหาเหล่านี้อาจเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ เช่น ปัญหาการติดเพื่อน การมั่วสุม ปัญหาการติดโทรศัพท์มือถือ และการติดเกม และต้องการใช้เวลาว่างในการเล่นเกม จึงไม่ต้องการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ กับผู้อื่นเป็นต้นครับ
และนั่นทำให้พวกเรากลุ่มเยาวชนต้นกล้าอาสาทำดีได้จัดทำโครงงานนี้ขึ้น เพราะพวกเรามีวัตถุประสงค์ดังนี้ค่ะ คือ 1. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตอาสา มีน้ำใจ และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 2. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนสามารถใช้ชีวิตอยู่บนหลักของสังคหวัตถุ4และหลักของความพอเพียงได้ 3. เพื่อสร้างความผูกพัน ความสัมพันธ์อันดีต่อบ้าน วัด โรงเรียน และชุมชน ผ่านกิจกรรมต่างๆ ของโครงงานค่ะ และในการจัดทำโครงงานในครั้งนี้มีกลุ่มเป้าหมายเชิงปริมาณคือ นักเรียนโรงเรียนวัดศรีดอกประชาพัฒนาตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 จำนวน 20 คน และเป้าหมายเชิงคุณภาพคือ นักเรียนมีคุณธรรม มีจริยธรรม มีจิตอาสา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และสามารถใช้ชีวิตอยู่บนหลักของสังคหวัตถุ4และหลักของความพอเพียงได้ค่ะ
ในการจัดทำโครงงานของพวกเรานะคะ มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ คือการคัดเลือกปัญหาที่อยากจะแก้ไขก่อน ขั้นตอนที่2นะคะ คือการร่วมพิจารณาสาเหตุของปัญหา ขั้นตอนที่3นะคะ ร่างโครงงานเสนอให้คุณครูที่ปรึกษาได้ให้ข้อเสนอแนะ ขั้นตอนที่4นะคะ ดำเนินกิจกรรมต่างๆของโครงงาน ขั้นตอนที่ 5 สรุปและรายงาน ผลการดำเนินงานของโครงงานคุณธรรม และขั้นตอนที่ 6 คือการเผยแพร่โครงงานคุณธรรมให้ผู้ที่มีความสนใจได้เรียนรู้และศึกษาค่ะ ในโครงงานของเรานะคะ จะประกอบไปด้วย 3 กิจกรรมค่ะ คือกิจกรรมที่ 1 จิตอาสาสายเปย์คือการที่เรานำถุงยางชีพ ที่ได้จากการที่เราทำบุญตักบาตรที่ทางวัดมอบให้นำมาทำถุงยางชีพ และนำไปมอบให้กับผู้ที่ยากไร้ในชุมชนค่ะ รวมถึงการทำน้ำสมุนไพรและดอกไม้จันทน์ที่ทางกลุ่มจัดทำขึ้นนำไปมอบให้กับงานศพในชุมชนค่ะ
ค่ะกิจกรรมที่ 2 จิตอาสาสายรักโลก ซึ่งประกอบไปด้วย 1. การทำดอกไม้จันทน์จากเศษกระดาษเหลือใช้และลอตเตอรี่ 2. การทำกระถางต้นไม้จากขวดพลาสติกแกลลอนพลาสติกที่ได้รับจากการบริจาคและการคัดแยกขยะค่ะ และ 3. กิจกรรมขยะและขนมค่ะ
และกิจกรรมที่ 3 จิตอาสาสายพี่เลี้ยง คือการเล่านิทานที่มีคติสอนใจเกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรม ให้กับน้องๆ เพื่อนๆ ในโรงเรียน รวมถึงการสอนน้องเล่านิทาน ในคาบจริยศึกษาของแต่ละช่วงชั้นค่ะ
ค่ะสำหรับการวัดและประเมินผลในการทำโครงงานในครั้งนี้ พวกเราได้ใช้การสังเกตพฤติกรรมของกลุ่มเป้าหมาย และการประเมินความพึงพอใจของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ และสำหรับการทำโครงงานในครั้งนี้ พวกเราได้ใช้หลักธรรมสังคหบุรุษสี่ซึ่งประกอบไปด้วยทาน ปิยวาจา อัตถจริยา และสมานัตตตา นอกจากนี้พวกเราได้น้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นหลักการสำคัญในการทำโครงงานในครั้งนี้ค่ะ